ทิ้งที่ไหนดีเนาะทิ้งที่ไหนดีอะ
ทิ้งแถวนี้เลยมึงว่าเฮ้ยมีคนหรือเปล่าวะไม่มีคนวะทิ้งดีกว่า ทิ้งเลย
อ๋อทำไมพี่ไม่แยกขยะอ่ะพี่รู้ไหมว่าการที่ไม่แยกขยะมันทำให้โลกมันร้อน ตอนนี้โลกมันร้อนมากแล้วที่เพราะว่าคนอ่ะไม่แยกขยะ
แล้วพี่ควรทำยังไงอ่ะ
มันมีการวิธีการแยกขยะดูเราไปดูกันว่าเขาแยกขยะกันยังไง ไปกันไป
จริงเหรอ
ไป ถ้าเราไม่แยกขยะเนี่ยโลกจะร้อนมากแล้วมันอ่ะเอามาทำ
ไซเคิลได้ใช่ไหม
ใช่มันสามารถเอามารีไซเคิลแล้วเอากลับมาใช้ใหม่ได้เห็นไหมถุงพวกนี้นะสะอาดเอาไปใส่ของก็ได้แต่พวกเรานะเอาไปทิ้งอย่างของไม่มีค่าเลยเนี่ยนี่ไปดูการแยกขยะของเขากันไป
ไปดูดีกว่า น่าสนใจน่าสนใจ มันเป็นยังไงเนาะ
ดูนี่ไง เห็นไหมแค่ถุงพลาสติกเขาก็แยกไว้เขาไม่เอาของรวมกันเนาะ
แล้วขวดนี้คนทิ้งตรงไหน
เรามาดูวิธีการแยกขยะของชาวแพทย์วิถีธรรมกันนะคะ ขยะของเราจะแบ่งออกเป็น 8 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ ถุงพลาสติกที่แห้งและสะอาด 2. พลาสติกชนิดแข็ง 3. กระป๋องอลูมิเนียม 4. ลังโฟมเก่า 5. กระดาษและเศษกระดาษหรือผ้าเก่าๆที่ย่อยสลายได้ 6. ขวดแก้วที่ล้างสะอาด 7. กล่อง UHT ต่างๆ เช่น กล่องกะทิ กล่องนม ที่ล้างสะอาดแล้ว และสุดท้ายประเภทที่ 8 คือเศษโลหะต่างๆ ที่ขึ้นสนิม ขยะบางประเภทอาจจะมีคราบสกปรกติดอยู่ เราจึงต้องนำมาล้างและตากให้แห้งก่อนทิ้งลงถังค่ะ
เมตตาต่อทุกชีวิต คิดแยกขยะให้ดี เย้